สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
มาครับกินข้าว
มาเด้อ
กับป่นปลา ป่นปลานิลจ้ะ
ปลานิล กบเมืองศรีไปหว่านแห ตัวเล็กตัวน้อย ปากจืด เอาแห้งหมดแล้ว
ป่นปลา
เขากระติดมือดีๆเนาะ ขั่วหอมกระเทียมพริกสดพี่น้องจ้า ต้มปลาใช้น้ำปลาแดก ตำมาเลย
ไปบ้านเมื่อวานเนี่ย ได้หลายเติบอยู่ข้างตัวหน่อย มาติดตามคลิปครับ
อันนี้ป่นสองตัว
มายังไม่ได้ไปบ้านใครเลย บ้านหนาบางเฮ็ดงานนี่แหละ
<laughs> จนเต็มทาง ผมกำลังทอดแซ่บๆยำกินทอดก้างได้ทอดกรอบครับ คือว่าพายุสิเข้า แดดคือเปรี้ยงๆจ้ะ
อืม อืม ไม่สิ
ยี่สิบหกตัวมือนะ พายุสวดเดียว ตุ่มเอาตุ่มเอา
อืม อืมเขา
เป็นข้าวเก่า แช่เป็นคืน หนึ่งตั้งว่าจวน
ปีใหม่ว่าจะกินข้าวไหม
<laughs> กินข้าวเก่าไปก่อน
เดี๋ยวก็ไปก่อน
เขาซื้อจังค่อยแซ่บเพิ่นว่า เขาซื้อแซ่บ
เขาที่หนึ่งเหรอเขาซื้อ
อืม
อืม
กินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งกันนะเด้อ <laughs> แต่ละตัวเนาะ <laughs> เบิ่งกันเด้อว่าจ้ะ
น่าสงสารแต่
อืม
อืมจุ่มเอา แค่ที่ต้องลองนะยังไง
ก็เท่ากับลูกเขย
อืม พอได้แนบ
พ่อเฒ่ามักจ้ำลูกเขยมักคุย เสียเปรียบลูกเขยเบิดปี จืดมัน
ปั่นบ่ได้ได้เฮ็ดจั่งซี้
ส่วน
ไข่นี่คือบ่กินนะฮะ
เรียนไหม ใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้อง
อิหยัง
ได้กลับบ้านจ้ะ มาหากินข้าวไหม ยาหนึ่งเห็ดตะไคร้เห็ดสมะเปะไว้ท่า ตุลากับ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนแล้ว อาทิตย์หน้าก็เป็นพฤศจิกา ธันวาก็ตามทุกปีครับยี่สิบแปดยี่สิบเก้าก็กลับบ้านแล้ว
อืม
ตามเอสก็ ตั้งเข้ากันแล้วมันนะ ใครเกิด ต้นปีคือยายหนิงนี่ก็แก่อีกแล้ว กุมภาก็สิ สี่สิบหกแล้วยายหนิง มันกินทั้งจิตมา
อืม นี่หอนแมงดานี่มันเห็นขาแมงดาอยู่บ่
ตำแมงดาใส่จ้ะ ลืมบอกสู่พี่น้องฟัง แมงดา บ่ค่อยหอมเท่าใดแต่ก็มีกลิ่นแหน่ มาตอมไฟ มักจะขายของ กบมือถือมันจับได้ มีลูกโดดอยู่เรื่องบ่เผ็ด
อืม ก็เห็นกระเทียมเลย
อืม
อืม
ยำกิน หาบ่แปรงฟันเนี่ย
นี่กระเทียมนี่เขาจะว่ามันดีเลยเป็นยา
ดียา
แต่ว่าเสียอย่างเดียว
ปากเหม็น
อดเอา <laughs> เอาอดเอาจ้ะ
ปากไฟปากมันหรอก
อืม
พริกเป็นกำพี่น้องครับ มันเลยแดงสองนะ ก็เลยสีเสียด แต่กับเผ็ดแซ่บ ปั้นเขา
เอาไง
อืม
อืม
ผู้ลางคน เขาเป็นใหญ่ๆ หมอหนึ่งไข่วะเตี้ย
ผู้เฒ่าอ่ะ
เขา เอาได้มาผูก
อืม เต็มมือเลย
เดี๋ยวผมพักทีเดียว
เออพอจะได้งามงาม ควันฝนนี่ได้อยู่ตอนฝนตกนี่
มันเบื่อมาหลายมือแล้ว
ครับ
เดี๋ยว ไปแล้วเดี๋ยว จะค้ำกัน ตุ่มกัน
ไปแล้วพี่น้อง แซ่บนัว ป่นปลาใส่อันนี้ก็แมงดา น้ำมันดอกเขาไปแล้วจะเล่ม ติดมือครับ <laughs> แต่สิเซยหัวกับยันยายหนิงบ่กินน้ำ <laughs>
ขอบคุณด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้บ่กินจ้ะ
อันนี้เอาไว้นี่ละเลิกงานได้พี่น้องหิวข้าวยามเลิกช่วง
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง
เลิกงาน
ติดตามรับชมให้กำลังใจยายหนิงพาชิมกบเมืองเสีย เขาท่านได้หมดปาก
โอ้เลยเคี่ยวอยู่ เคี่ยวอยู่พุ่นเด้ยำบ่ว่าแต่เคี่ยวอยู่
ลาพี่ลาน้อง ลาพี่ลาน้องพอกันที่ไม่จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ